สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่คือรายการ Biz Genius รายการที่พาคุณผู้ชมไปดูกลยุทธ์ในการทำธุรกิจและแนวคิดด้านการตลาดนะครับ เจอกันเป็นประจำที่นี่วิทยุจุฬาวันจันทร์ สี่โมงครึ่งติดตามคอนเทนต์ที่น่าสนใจได้จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเอกก์ ภทรธนกุล หัวหน้าภาควิชาการตลาดคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และผมเล็กมนชัย วงษ์กิตติไกรวัลผู้ประกาศข่าวจาก ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และ biz class dot com อาจารย์ครับ วันนี้เนี่ยจะเป็นอีกวันหนึ่งที่เราตั้งใจจะคุยหัวข้อดังต่อไปนี้ เพราะเราพูดคุยเรื่องการตลาดกับความยั่งยืนมาแล้ว แต่ความยั่งยืนในวันนี้ที่อาจารย์อยากจะแชร์ดูเหมือนจะพิเศษกว่าวันอื่น
คือผมอะช่วงช่วงที่ผ่านมามีงานความยั่งยืนอยู่สองงานที่ไปร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
อ๋อฮะ
ก็เลยถือโอกาสเอามาเอามากลั่นกรองแล้วเอามาพูดคุย งานแรกก็คืองาน Sustainable Expo
อ่าครับ
แล้วก็ไปขึ้นพูดคุยอยู่บนเวที ดีใจมากเลยได้ขึ้นเวทีนี้ คือเวทีเยาวชน
อ่า
<laughs> มันมันมีเวทียูทอยู่เวทีหนึ่ง
อ๋อ ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นงานจัดใหญ่มากมากกอไก่หลายตัว แล้วก็เป็นงานที่จัดโดยเอกชนที่ไม่ได้คิดว่าจะทำใหญ่ขนาดนี้
คือจริงๆเขาก็พูดเรื่องนี้มายาวนานนะ
เออ
แต่ว่างานนี้ใหญ่จริงๆ เพราะว่า
เออ
ถึงขั้นอารมณ์ประมาณปิดศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ซึ่งตอนนี้เขาก็เข้าไปดูแลนะ เอกชนเจ้านี้
ครับ
ก็ทำออกมาได้ดีนะครับ แล้วก็เชิญชวนทุกภาคส่วนเข้าไปก็เป็นการกระตุ้นในเรื่องของ sustainability ได้ยอดเยี่ยมมากครับ แล้วก็มันก็จะมีเวทีที่หลากหลายเวทีหนึ่งซึ่งน่าสนใจก็คือเวทีที่เขาเขียนว่า youth ก็คือเรื่องของเยาวชน
ครับ
ก็เลยได้ไปพาพาลูกศิษย์ไปเขาก็ลูกศิษย์ก็เลยบอกว่าอาจารย์ขึ้นเปิดให้หน่อย ก็เลยขึ้นเปิดให้ในเรื่องของการใช้ youth power กับ sustainability การใช้พลังของคนยุคใหม่เยาวชน
อืม อืม
คือถ้าไปเองจะไม่ได้ขึ้นเพราะว่าไม่ยุคใหม่
<laughs> อาจจะเลยเขา use
ต้องขอบคุณต้องขอบคุณนิสิตอย่างยิ่ง
ไปพอสมควร อ่าอ่าอ่า
ก็บอกว่าหน้าอาจารย์ยังให้เอาดีใจมาก
อ่าโอเค
เพราะว่าหน้าอาจารย์ปิดด้วยหน้ากากก็เลยค่อนข้างให้
ฮ่าฮ่าฮ่า
ก็แต่ว่าก็ขึ้นไปคุยนะครับว่า youth power ก็เป็นเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องนี้ แต่ว่าก็ไปอีกหนึ่งเวทีก็คือ Sustainability Forum ของที
ครับ
เอ็ม เอ นะครับ สมาคมการจัดการธุรกิจแห่งประเทศไทย ก็ขึ้นไปคุยกับดร.ศิริกุล เลาไกรกุล แล้วก็เล่าเรื่องราวของ Sustainability and Diversity กัน
อืมฮะมีทั้งสองหัวข้อคือความยั่งยืนกับคนรุ่นใหม่
ครับ
ความยั่งยืนกับความหลากหลายเอาคนรุ่นใหม่ก่อนไหมฮะ
ครับ ครับ อ่าเริ่มจากคนรุ่นใหม่ก่อนว่าทำไมเราถึงเชื่อว่า
ครับ
Youth Power จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญ แล้วก็เป็นพลังในการที่จะขับเคลื่อนความยั่งยืน
อาจารย์ผมเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพลงที่วิทนีย์ฮูสตันร้องตั้งแต่อัลบั้มแรก I believe that our children are our future
I believe <laughs> future อ่า
เด็กคืออนาคตของพวกเราอย่าให้ผมร้องถึงท่อนฮุกอ่ะครับ
ใช่ ครับ สิ่งที่คุยกันเนี่ยคือที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาเนี่ยครับเรามีชมรมอยู่ชมรมหนึ่งชื่อว่า ไซฟ์
ครับ
ครับเป็นชมรมที่น้องๆเยาวชนนิสิตจากรุ่นสู่รุ่น เอาตัวของเขาเข้าไปในชุมชนเพื่อพัฒนาชุมชนกัน
อืม
ครับเอ่อเราทำมาทั้งหมด
อืม
สิบเจ็ด ปี แล้วก็แข็งแรงมาก ตอนนี้เนี่ยก็เลยผมก็เลยเนื่องจากว่าเคยทำกับชมรมนี้ตั้งแต่วันแรกที่เป็นอาจารย์เลยนะ
โอ้ว้าว
สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ย สิบเจ็ด
ฮะฮะ
ปีที่แล้วเป็นอาจารย์มาแป๊บๆสิบกว่าปี สิบเจ็ด ปีแล้วเนี่ยก็จนมาบัดนี้ก็ยังมีความรู้สึกว่าเขายังทำเรื่องราวต่างๆที่ดีได้อย่างต่อเนื่อง
ครับ ว้าวอาจารย์ก็ดูเป็นเด็กดีตั้งแต่สมัยเรียนนะฮะ
มั้งครับ <laughs> คิดเยอะเหมือนกันนะคิดเยอะ
เอาก็เลยได้ดีจนถึงทุกวันนี้ <laughs> ผมก็ แล้วผมชอบผมชอบมองกลับมาที่ตัวเองแล้วก็น้อยเนื้อต่ำใจ
เออ แหม คุณเล็กก็เป็นเด็กกิจกรรมมาโดยตลอด
<laughs> อ่า
แต่ว่าคุณเล็กจะเล่าให้ฟังว่าเออแล้วพอเอามานั่งดูว่าทำไมถึงมีความพิเศษเวลาที่น้องๆเข้าไปทำงานเนี่ยคือเราได้เห็นว่า
ครับ
พลังของนิสิตนักศึกษา เขาให้อะไรบางอย่างน่าสนใจอย่างแรกเนี่ยคือเวลาเขาเข้าไปในชุมชนแล้ว มันจะทำให้เขาสามารถกระตุ้น ให้ ให้คนที่ไม่ยอมทำทำได้
อืม
เช่นเขาเข้าไปที่ ชุมชนในจังหวัดนครราชสีมาทำเรื่องของผ้าขาวม้า
ครับ
คือคุณแม่ที่เป็นประธานชุมชนน่ะ คือก็ทำธุรกิจทำผลิตภัณฑ์อะไรดีๆใช่ไหมครับแต่พอน้องๆเข้าไปอ่ะไปช่วยทำเรื่องของ
ครับ
digital marketing เอาผ้าขาวม้าไปขายบนออนไลน์ได้
อ๋อเอาสิ่งที่ตัวเองถนัดไปช่วยชาวบ้านในมุมมองที่เขาอาจจะยังไม่ถนัด
ใช่พอทำอย่างนี้ปั๊บเนี่ยปรากฏว่าคุณแม่ผู้นำชุมชนก็เลยยอมให้ขายอยู่บนออนไลน์และทำกิจกรรมบนออนไลน์ดิจิตอลกันจริงจังแล้วก็เอาคนในชุมชนน่ะมาเรียนรู้วิธีการทำการตลาดดิจิตอลกับน้องๆด้วย
ครับ โอ้ดีจังดีจัง
คือ ถ้าคุณแม่เข้าไปขอให้คุณแม่ทำคุณแม่จะไม่ทำ
อ่า
<laughs> แต่พอลูกๆหลานๆไปขอให้คุณแม่ทำมันน่ารักไง
ฮะฮะ
Youth Power เนี่ยมันก็เลยไปทำให้คนที่เขาคิดว่าเขาจะไม่ยอมทำอะไรบางอย่างเนี่ยสามารถที่จะยอมทำได้เพราะเด็กๆมาขอร้อง
เออแต่พอฟังแล้วก็รู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่น้องๆทำนะว่าอันนี้มันคือมันคือเกียรติแห่งการรับใช้ประชาชนจริงๆ
ใช่แล้วก็ออกมาปั๊บเนี่ยมันก็ทำให้เกิดรายได้เพิ่มเติมมากขึ้นยิ่งทำยิ่งสนุกยิ่งเห็นรายได้ก็ยิ่งรู้สึกว่า
ครับ
ถูกใจทำต่ออย่างเงี้ยเป็นต้นก็เลยกลายเป็นว่า Youth Power เนี่ยครับมันทำให้เกิดพลังอย่างหนึ่งคือทำให้คนที่ไม่อยากจะทำอะไรอ่ะ ยอมทำมากขึ้น
อืมฮะแล้วพฤติกรรมของคนรุ่นใหม่ที่เราเรียกว่า
ครับ
Gen Z หรือว่าขยับไป Alpha และกำลังจะเด็กๆลงเรื่อยๆเนี่ย เขาก็ดูตื่นเต้นแล้วก็ดูโตมากับเรื่องของความยั่งยืนที่ถูกพูดถึงมากขึ้น
ใช่แล้วเขาก็จะชอบแล้วเขาจะอิน
อ่า
ครับก็ การทำแบบนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าการใช้พลังของคนรุ่นใหม่เนี่ยที่เขาอินเรื่องนี้อยู่แล้วเนี่ยพลังมันยิ่งรุนแรง นั่นคือเรื่องที่หนึ่ง อย่างที่สองที่เรารู้สึกว่าเวลาเราใช้พลังของคนรุ่นใหม่ในการเข้าไปทำเรื่อง sustainability โดยเฉพาะการเข้าไปในชุมชนต่างๆเนี่ยมันจะไป
ครับ
ลดช่องว่างระหว่างวัย
อ๋อเหรอฮะ
ของคนในชุมชนเอง
เหรอฮะ
ครับคือ
ฮะ
มีมีชุมชนหนึ่งคนทะเล ทำประมง เสร็จแล้วเนี่ยคุณลูกก็มีความรู้สึกว่าอยากจะทำให้มันแบบทันสมัย
อืม
คือพ่อก็จับปลาจับปลาจับกุ้งจับหมึกอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากทำให้ทันสมัยอยากให้มีแพคเกจจิ้งใหม่อยากจะทำนู่นนี่นั่นพ่อก็บอกไม่เอา
ครับครับ
เรามันคนประมง
เราเคยทำมาแบบนี้ อ่า
จะมันอะไรมากมายก็ทำเสร็จก็ขายไปปรากฏว่าน้องๆเข้าไปคุยกับลูกรู้เรื่อง
อ่าอ่า
แล้วพอเป็นลูกหลาน เข้ามาแต่เป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ลูกหลานตัวเองอ่ะ
ห้าห้า
ปรากฏพ่อๆก็ฟัง
อุ้ยอันนี้เข้าแก๊ปเลยคืออ่าพ่อแม่มักจะเชื่อลูกคนอื่นมากกว่าลูกตัวเอง <laughs> พูดแล้วโดนใจหลายคน
ลูกคนอื่นมักจะดีกว่าเสมอ
ย่าบ้านคนอื่นเขียวกว่า
ใช่แบบเดียวกัน
<laughs> อ่าอ่า
อ๋อเด็กๆน้องๆมาจากจุฬามาช่วยกันอ่ะอ่ะอ่ะลองทำดูก็ได้ปรากฏว่าทำแพคเกจจิ้งใหม่ทำโลโก้ใหม่เอารูปคุณพ่อมาเป็นโลโก้
อ่าอ่า อ่าอ่า อ๋อโถ
คุณพ่อยิ่งแบบภูมิใจใหญ่เลยกลายเป็นว่า สิ่งที่ ลูกๆหลานๆคนในชุมชนอยากจะทำอยู่แล้วเนี่ยก็เลยได้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นแบรนด์ชื่อคนทะเล
อืมดีจังฮะ
แล้วก็กลายเป็นของที่ขายดีครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับที่ประสบความสำเร็จ
เออ ลดช่องว่างระหว่างวัยอันนี้น่ารักจังแล้วมันก็เป็นการช่วยทำให้ครอบครัวเขาท้ายที่สุดเมื่อน้องๆนิสิตไม่อยู่แล้วเนี่ยเขาก็ทำงานร่วมกัน
ใช่ก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่ได้เป็นแค่การที่ทำเฉพาะให้ขายได้แต่ว่าทำให้ขายได้อย่างยั่งยืน
อืมฮะ
แล้วก็ทำให้เกิดความสุขขึ้นในครอบครัวโดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของตัวเงินอย่างเดียว
ฮะฮะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากอีกอันหนึ่งที่ เอามาคุยกันอยู่บนเวทีว่า ถ้าสมมติว่าผู้ใหญ่เข้าเองเนี่ยเราก็มีจิตใจที่ดีอยากทำแต่ว่ามันอาจจะไม่ง่ายเหมือนน้องๆเข้าเพราะน้องๆมี youth power ไง
อืม
ครับงั้นก็อันที่สองอันที่สามเนี่ยเรารู้สึกว่า เวลาน้องๆที่เป็นเยาวชนเข้าไปในชุมชนเนี่ยปรากฏว่าน้องที่เป็นยุวชน
ฮะฮะ
คือน้องที่เล็กกว่าเขาเนี่ย
ฮะ
รู้สึกได้รับ inspiration แล้วก็อยากจะทำดีไปด้วย
อ๋อ เห็นน้องๆมปลายเห็นพี่ๆนิสิตจุฬามาทำดีอุ๊ยอยากเข้าจุฬาด้วยอยู่แล้วหรือชื่นชมอยู่แล้วอยากทำตามจัง
ใช่แล้วก็ยกตัวอย่างน้องๆกลุ่มไซส์เนี่ยครับเข้าไปที่ชุมชนที่บึงบรเพชรจังหวัด
ฮะ
ขออภัยจังหวัด บึงบรเพชรนี่อะไรนะ นครสวรรค์อ่านครสวรรค์ปรากฏว่า
ครับ
ไปช่วยดูแลเรื่องผลิตภัณฑ์ชากลีบบัว ซึ่งสามารถเก็บได้ที่บึงบรเพชรอยู่แล้ว
อ๋อฮะ
ปรากฏว่าพอพี่ๆนิสิตเข้าไปช่วยคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าในชุมชนทำเรื่องนี้ปั๊บไอ้หลานหลานลูกๆที่เคยไม่สนใจเรื่องของการเก็บกลีบบัวแล้วก็ทำชากลีบบัวเนี่ยกลับมาเก็บกลีบบัวและชากลีบบัวช่วยพ่อแม่อีกครั้ง
อ่าอันนี้ดีเชียวความมีส่วนร่วมในชุมชน
ใช่ครับงั้น
ฮะ
ก็บอกแล้วน้องๆก็พูดขึ้นมาเลยนะก็จะมีคำพูดของน้องๆมาบอกว่าเห็นพี่ๆนิสิตจุฬามาทำให้กับพ่อแม่แล้วสมัยก่อนก็ไม่คิดจะไปเก็บกับเขาหรอกกลีบบัวเนี่ยก็เลยพอเห็นพี่ๆมาก็เลยไปเก็บบ้างสนุกดี
ที่อาจารย์เล่านี่ทำให้เห็นจุดเปลี่ยนของคนในชุมชนที่เกิดจากการเข้าไปทำอะไรใหม่ๆ โจทย์ก็น่าคิดต่อเหมือนกันว่าแล้วหลังจากนั้นล่ะ หลังจากที่ไม่อยู่หรือออกมาแล้วเนี่ยทำยังให้ทำต่อไปอันนี้ไม่ธรรมดาเลย
ครับไม่ธรรมดาแต่ว่าเมื่อกี้พอบอกว่าใส่ youth power เข้าไปถ้าคุณเล็กสังเกตก็คือว่าจากเดิมถ้ามีแต่ผู้ใหญ่อย่างเดียว
อืม ฮะฮะ
เวลามีน้องๆเข้าไปผู้ใหญ่ก็ยอมทำ
ฮะ
ออกนอก comfort zone
อืม
แต่ว่าบางทีผู้ใหญ่มีปัญหากับเด็กถูกไหมครับพอน้องๆเยาวชนเข้าไปเนี่ยผู้ใหญ่ก็รู้สึกว่ารับความเป็นเด็กได้มากขึ้น
ฮะ อ๋อฮะ
ในทางกลับกันเนี่ยที่บึงบรเพชรเนี่ยถ้ามองดีๆเด็กมีปัญหากับผู้ใหญ่ก็ไม่ช่วยพ่อช่วยแม่กลายเป็นว่าพอพี่ๆเข้าไปปั๊บเนี่ยดึงน้องๆเยาวชนมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้ด้วยแปลว่ามันใส่พลังอะไรก็ไม่รู้เข้าไปในกิจกรรมเพื่อชุมชนแบบนี้แล้วพอเริ่มช่วยแล้วเนี่ยพี่ๆออกมาทีนี้เนี่ยเขาก็รู้สึกเขาคุ้นเคยกับสิ่งที่เขาทำแล้ว
อืม อ่า
ดังนั้นเนี่ยการที่เราทำให้สิ่งที่เขาไม่ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนแล้วได้ผลครับเมื่อออกมาเขาจะทำต่อเองได้อันที่สองคือเมื่อลดช่องว่างระหว่างผู้ใหญ่กับเด็กและเด็กกับผู้ใหญ่ลงงั้นมันก็จะมีคนในชุมชนที่มาร่วมด้วยช่วยกันทำมากขึ้นเมื่อเราออกมาปั๊บเนี่ยกิจกรรมนี้มันก็กลายเป็นกิจกรรมของชุมชนที่เขาจะส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นต่อไปได้ง่ายขึ้น
โอ้วันนี้ฟังแล้วดีจังเลยครับดีจังเลยนี่คือนี่คือความยั่งยืนโดยเฉพาะในมิติของสังคมแล้วก็เศรษฐกิจแล้วก็ปากท้อง
ครับ ครับ ครับก็ชาใบบัวเนี่ย
อืม
ดอกก็ต้องเรียกว่าชากลีบบัวเนี่ยกลีบบัวเนี่ยชื่อตั้งชื่อนิสิตไปช่วยกันตั้งชื่อด้วยนะแล้วก็พี่ๆชาวบ้านก็ก็ให้ยอมใช้ให้ชื่อชื่อนี้
กลีบบัวฮะ อ๋อช่วยสร้างแบรนด์ด้วยครับ
ครับชื่อนลิน
นลิน
ครับแล้วก็ไปแข่งในการประกวดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์รอบนี้ก็ชนะเป็นที่หนึ่งด้วยนะ
ฮะ นรินทร์เขียนยังไงอาจารย์
นอนหนูรอลิงสระอินอนหนูนลินนลิน
นลินทร์ เหมือนชื่อคนเนี่ยนะฮะนลินทร์อ่า
ใช่ครับใช่ครับมันจะได้ดูนุ่มนวลน่าดื่ม
โอ้น้องคิดเก่งกันนะน้องคิดเก่งจัง
ครับดีดีดีนี่ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ชื่นชมมากก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่ไปพูดอยู่บนเวทีแล้วก็อยากจะเอามาคุยในรายการของเราว่ามันมีน้องๆเยาวชนในคนที่เป็น Gen Z ที่กำลังทำดีๆเพื่อสังคมอยู่อยู่ในโครงการที่ชื่อว่า ไซส์ แต่นี่เป็นแค่โครงการเดียวเท่านั้นนะผมนั่งฟังในเวทีวันนั้นเนี่ยมีโครงการจากจุฬามีโครงการจากจากเกษตรศาสตร์มีโครงการจากมหาวิทยาลัยมหิดลและมหาวิทยาลัยอื่นๆก็กำลังทำเรื่องนี้กันอยู่นะครับก็ชื่นชมทุกๆกลุ่มเลยครับครับ
ครับ ครับ เรื่องนี้บอกอะไรกับเราก็บอกว่าคือไม่จำเป็นว่าความยั่งยืนเป็นเรื่องของผู้ใหญ่หรือคนที่เรียนจบทำงานแล้วมีทุนทรัพย์มีกำลังคำตอบคือเราไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบไหนของสังคมเราเกี่ยวข้องกับความยั่งยืนแล้วก็ทำให้ชีวิตใครสักคนดีขึ้นได้จริง
ใช่ใช่ก็คิดว่าเอามาเป็นเรื่องเล่าสนุกสนุกหนึ่งได้ถอดรหัสสองใจฟูฟู
ๆอืม ฮะ อ่า
ในช่วงนี้ใครฟังข่าวสารบ้านเมืองกำลังรู้สึกว่า
ครับมีเรื่องให้เครียด
เรื่องเครียดเศร้าเซ็งก็ลองมาฟังเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในสังคมของเราบ้างครับ
ครับ ฮะ นอกจากเรื่องของความยั่งยืนกับคนรุ่นใหม่อีกเรื่องหนึ่งคือความหลากหลายพอเราเวลาพูดเรื่อง diversity หรือความหลากหลายเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ สับเซตของความหลากหลายมันมีหลากหลายมาก
ใช่ และเนี่ยสำคัญมากเลยคุณคุณเล็ก
ฮะ
เพราะว่า
ฮะ
พอคุยเรื่องของความหลากหลายหรือ diversity เนี่ย คนมักจะไปคุยเรื่องของตอนนี้เพศสภาพ
นึกถึงความหลากหลายทางเพศอย่างเดียวคำตอบคือความหลากหลายมันมีมากกว่ามิตินั้นอย่างเดียว
ใช่ อายุที่ไม่เท่ากันก็เป็นความหลากหลาย
ฮะฮะ
ความ disability คือคนที่มีกำลังกายกำลังใจไม่เท่ากันก็เป็นความหลากหลาย ครับ คนที่พิการ กับไม่พิการก็เป็นความหลากหลาย
อืม
ครับ ดังนั้นเนี่ย ความร่ำรวยมากน้อยก็เป็นความหลากหลาย สีผิวที่ไม่เหมือนกันเชื้อชาติชนชาติที่ไม่เหมือนกัน
ฮะ
ก็เป็นความหลากหลาย
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่า ตอนนี้เนี่ยถ้าคุยเรื่องของ sustainability กับความหลากหลายเนี่ยอย่างแรกที่ควรรู้ก่อนคือความหลากหลายมีหลายมิติ
อ่ะ เน้นย้ำจากรายการนี้คนอื่นก็อาจจะพูดไปแล้วความหลากหลายนั้นมีหลากหลาย
อืมความหลากหลายนั้นมีหลากหลาย
<laughs> เออไม่ใช่ความหลากหลายทางเพศอย่างเดียวหรืออ้วนผอมอย่างเดียวย้ำอีกรอบว่าความหลากหลายนั้นมีหลากหลายนะจ๊ะ
ใช่แล้วในเชิงการตลาดเนี่ยนะ
อ่า
ถ้าท่านใช้ความหลากหลายในมิติเดียว แล้วทุกคนใช้เหมือนกันหมด มันจะน่าเบื่อ
มันไม่หลากหลาย
มันจะไม่หลากหลาย แล้วมันมากกว่านั้นคือ
ครับ
สุดท้ายแล้วจะไม่มีใครทำไม่ไม่มีใครจำท่านได้ ว่าท่านทำเรื่องราวของความหลากหลาย
อืม
เช่น Pride Month เดือนมิถุนายน เปลี่ยนโลโก้เป็นสีรุ้งโอ้ยเขาใช้กันทั่วไปหมดแล้ว
ฮะ เออเอาเข้าจริงอาจารย์อาจารย์พูดเรื่องนี้ดีมากโดยเฉพาะมุมของการสื่อสารการตลาดช่วงที่ผ่านมาผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะว่ามีแบรนด์ไหนใช้ตัวสีรุ้งมั่งเพราะว่าเห็นเต็มไปหมด
ใช่
ฮะ
แล้วก็เป็นแบบเดียวกันคือคือ ประมาณนี้เนี่ยทำมาทำไปเนี่ยครับ คือถ้าพูดอย่างนี้ไปอีกสักสองสามปีเนี่ย นอกจากจะดู ดูแล้วจำไม่ได้แล้วเนี่ย บางทีอาจจะดูล้าสมัย
อืม
ยกตัวอย่างเช่น วันนี้ถ้าผมติดป้ายว่า ผมจะอยู่อเมริกานะ
อืมอืม
ผมที่นี่ไม่มีห้องน้ำสำหรับคนดำ
ฮะ ฮะ
คนก็ยังงงว่ามาจากยุคไหนวะเนี่ย
ฮะฮะ
เพราะว่า สมัยก่อนเนี่ยสักหลายหลายเกือบร้อยปีที่แล้วมีห้องน้ำคนดำใช่ แต่มันไม่มีมาตั้งนานแล้วจะติดป้ายทำไม
ฮะ
ครับ แบบเดียวกันต่อไปเนี่ยในเรื่องของเพศนะครับ จะกลายเป็นความหลากหลายที่ไม่จำเป็นต้องพูดแล้ว
อืมอืมอืม
ครับมันกลายเป็นเรื่องปกติเหมือนกับคนที่มีสีผิวไม่เหมือนกัน ไม่ควรเห็นว่ามีความแตกต่าง
ฮะดังนั้นขอเน้นย้ำว่าความหลากหลายนั้นหลากหลายและอาจารย์ไปพูดในเวทีความยั่งยืนที่มีความหลากหลายอาจารย์ได้อะไรกลับมา
ผมคิดว่าวันนั้นเนี่ยตัวอาจารย์หนุ่ยเองผมเองเนี่ยก็พยายามถอดรหัสกัน มีคำหนึ่งที่อาจารย์หนุ่ยพูดแล้วผมคิดว่าเราได้มิติ
ครับครับ
ก็คือว่าถ้าจะดูความหลากหลายเนี่ยให้ดูให้ครบอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ
ว้าว
ครับ เอออายุมันหลากหลายได้
ฮะ
วรรณะวรรณะจริงๆวรรณะแปลว่าผิวนะ
อ๋อฮะฮะ
งั้นไอ้ที่แบบว่าอยู่เป็นชนชาติไหนคนนั้นไม่ชอบแล้วมีคำเรียกชนชาติที่แตกต่างกันแบบดูถูกเนี่ย
อืม
ไม่ควรใช้
อืมอืม
อ่าอันนี้คืองั้นการที่บอกว่าเราจะโปรโมทใครในองค์กรอุ้ยคนนี้มันชาตินี้จุดจุดจุด
ฮะ
อันนี้ผิดมากเลยนะ
อ่า
เออเป็นคนชนชาตินี้อย่าไปโปรโมทเขาคือพูดด้วยความดูถูกชนเชื้อชนชาติเชื้อชาติบางทีหนักกว่านั้นคือไม่ใช่ชนชาติเชื้อชาติที่เป็นประเทศแต่เป็นชนกลุ่มน้อยอย่างเงี้ย
ฮะฮะ
เอองั้นประเด็นเรื่องวรรณะก็กลายเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
สุขะสุขะ
ฮะ
สุขะคือบางคนเขาพิการในบางมุม ถือว่าเท่าเทียมกันเป็นเป็นมนุษย์เหมือนกันดังนั้นเนี่ยเรื่องของสุขะ
อืม ครับ
จึงเป็นเรื่องของของสุขสุขภาพแล้วก็สุขภาวะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าไม่เท่ากันเป็นเรื่องปกติ
อืม
และต้องมีความเข้าใจเรื่องนี้เช่นการเข้ามาในตึกก็ต้องเข้าได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวีลแชร์หรือไม่วีลแชร์ก็ตาม
ฮะ อืม
อันนี้คือเรื่องของการเข้าใจความหลากหลายและการปฏิบัติอันนี้สุขะพละ
ครับ
คือมีกำลังไม่เท่ากัน
อืม
ถูกไหมเอ่อมีกำลังไม่เท่ากันเอ่อบางคนเป็นคน เป็นคนมีกำลังเยอะกว่าก็สามารถที่จะ เข้าใจว่าคนที่กำลังน้อยกว่าเนี่ยเขาไม่สามารถในบางอย่าง
ครับ
ไม่เหมือนกับเราดังนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องกับพละแล้วก็สุดท้ายคือปฏิภาณไม่ใช่ว่าเรียนมาสูงกว่าดูถูกคนเรียนน้อยกว่า
อืม อืมอืม
บอกว่าเออปิดปัญญาน้อยกว่าไม่ได้เลยพวกนี้เนี่ยเอ่อเราต้องเข้าใจความหลากหลายและความไม่เหมือนกันเอ๊ะฉันเรียนปริญญาแต่ดูถูกปราชญ์ชาวบ้านไม่ได้
ฮะ โอ้นี้ไม่ได้เลยห้ามเด็ดขาด
ครับครับ
ฮะทีนี้ถ้าฟังจากที่อาจารย์กับอาจารย์หนุ่ยพูดมาเนี่ยแล้วก็ทำให้ผมเห็นว่าเอคนที่จะเข้าใจเรื่องความหลากหลายได้ ควรจะต้องควรจะต้องเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะมีความเห็นใจคนอื่นอยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่ก็เอ่อมันเริ่มจาก
ครับ
empathy เราได้คุยคำนี้
อืม
respect กับ empathy สำคัญมาก
ครับ
งั้นการที่จะเข้าใจความหลากหลายได้เนี่ยเราต้องเคารพ และมี empathy กับเขา คือเอื้ออาทร
อืม
แล้วเราจะเห็นว่าความหลากหลายเนี่ย ไม่ไม่ได้เป็นเรื่องผิดปกติใดๆแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเรียนรู้น่าสนใจหรือบางทีไม่ต้องเห็นความหลากหลายอ้อเราคุยกันประเด็นหนึ่งด้วยคุณเล็กคือ ความหลากหลายเนี่ยเวลาที่เราไปชี้ชัดๆว่ามันมีความหลากหลายนะ
ฮะฮะ
มันจะกลายเป็นว่ามันจะย้อนกลับ
เอาทำไมอาจารย์
อย่างเช่นบอกว่าเนี่ยเราจะต้องโชว์เรื่องของการที่มีเพศสภาพเป็นเพศที่สามเพศที่สามเพศที่สามพอคุยไปเรื่อยๆก็จะมีคนหันมาย้อนกลับบอกว่า ตกลงคือพยายามเน้นย้ำให้รู้ว่ามีเพศที่สามเยอะแยะว่ามีความหลากหลายเหรอหรือว่าจริงๆแล้วไม่ควรจะบอกด้วยซ้ำไปว่าคือเรื่องนี้ไม่เกี่ยวอ่ะคือไม่ต้องถาม
อืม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 
ยังเคยยกตัวอย่างอย่างเงี้ยผมไปเดินสยามสแควร์
ครับ
ก็ไปกับน้องๆซึ่งเป็นเด็กรุ่นใหม่ ผมก็เห็นพี่คนหนึ่งคุณเล็กผมยาวๆ แต่ว่าเอ๊ะแต่เขาก็ดูเป็นผู้ชายแต่ว่าผมยาวๆ
ฮะ
แต่ว่าผิวสวยมากเลยแต่มีหนวด
อ๋อเหรอฮะ
แล้วก็ใส่ชุดผู้หญิง ผมก็เลยงงไง
ฮะ
ผมก็เลย
ซึ่งซึ่งอาจารย์ดูดีๆแล้วอันนั้นไม่ใช่คุณสอง Paradox
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่สองพาราด็อกซ์
อ๋อโอเคครับครับ
<laughs> แต่ใครอ่ะ
ครับ
เออคือยังไงเพราะก็เลยถามน้องรุ่นเออน้องๆบอกว่าเพศอะไรอ่ะ
ฮะ
เออ คำตอบน่าสนใจมากคุณเล็ก แล้วทำให้ผมเปลี่ยน mindset วิธีคิดเหมือนกันบอกว่า คืออาจารย์ถามทำไมอ่ะ บอกเออ
อ๋อเหรอฮะ
คือบอกถามแล้วได้อะไรขึ้นมา
อืมอืม
แล้วสนใจทำไมว่าเพศอะไร การจะทำตัวเป็นอะไรยังไงก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราด้วยซ้ำไป
อืม อื ม
คือไม่ควรจะต้องมานั่งสนใจและชี้ให้เห็นว่านี่เขาต่างเขาต่างเขาต่างในเรื่องใด ๆ เลย เอองั้นน้องรุ่นใหม่เนี่ยจะมี
อืม
mindset ที่น่าสนใจมากประมาณนี้ ถ้าเราไม่เข้าใจ mindset เนี่ยอย่าว่าแต่ลูกค้าเลยนะครับ
ฮะฮะ
ลูกน้องเราก็จะงง แต่หนักกว่านั้นคือเราจะงงลูกหลานเราเอง
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าใจในความหลากหลาย โดยที่มีเรื่องของ empathy เป็นตัวตั้งเนี่ย โดยไม่ต้องไป judge ใครไปไปไปพยายามจะเข้าใจว่า ฉันต่างฉันดีกว่าฉันแย่กว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องพูดเลย มันก็จะดีมากเลยวันนั้นบนเวทีเราคุยกันเรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะครับ
อืมสิ่งที่อาจารย์พูดนี่ดีทีเดียวนะครับแล้วมันก็ทำให้ถ้าถามว่ามองในมุมมองของนักการตลาดหรือว่าคนที่คลุกคลีกับการตลาดเนี่ยมันทำให้ได้วิธีคิดในการสื่อสารเหมือนกันที่ชุดความคิดเดิมเราอาจจะคิดไว้แบบนี้นะตอนนี้ก็อาจจะต้องคิดสมัย
ใช่ มีการจัดเรียงไว้บนเวทีนั้นด้วย ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้แหละ
ฮะ
ก็คือว่าความหลากหลาย ความเข้าใจความหลากหลายเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น
ครับ
ครับ ความหลากหลายคือ diversity
อืม
แต่พอทำเรื่องของความเข้าใจความหลากหลายได้แล้วครับ พอไประดับถัดไปเนี่ยเราจะพบว่ามันไม่ใช่เรื่องของความหลากหลาย
อืมอืม
แต่มันเป็นการที่เราไม่ทอดทิ้งใคร เรียกว่า inclusivity inclusivity แต่พอ include ทุกคนเข้ามา
ฮะ
ครับมันจะเกิดเรื่องสำคัญมากเลยคือ equality คือทุกคนจะเท่าเทียม แล้วก็เกิดความเท่าเทียมกันในสังคมนั้นเรื่องของความหลากหลายเนี่ยอย่าหยุดต้องทำเรื่อยให้กลายเป็นเรื่องของ equality จึงจะสุดทาง
อืม
อืม
ฮะฮะแต่ว่าแต่ละอย่างที่อาจารย์พูดมาเนี่ยต้องเน้นย้ำสำหรับคุณผู้ฟัง Biz Genius นะครับมันมีความหมายที่ลึกซึ้งของมัน
อืม
ทั้งเรื่องของความหลากหลายไปจนถึงแค่คำว่าเท่ากันเนี่ยมันก็จะมีบริบทต่างๆของคำว่าเท่ากัน
โอ้ย มันคุยได้ทั้งวันเลยคุณเล็ก
ที่คุยได้ทั้งวันต้องอยู่บนความเท่ากันบนกฎหมายบนสิทธิบนเสรีภาพบนหน้าที่ ที่ไม่ได้ตีอย่างหยาบๆว่าคนทุกคนเท่ากัน
อืมใช่
มันมีมิติในการมองที่ลึกซึ้งกว่านั้น
ใช่แต่ว่ามันเอามาใช้ในการบริหารจัดการองค์กรได้หลากหลายนะอย่างเช่นคือมันมององค์กรได้เลยนะว่าองค์กรเนี้ยการที่เขาปล่อยให้คนไปเป็นนายใหญ่บริษัทต่างๆซึ่งอยู่ต่างประเทศเนี่ยแต่เป็นชาติเขาหมดเลยอ่ะ
ครับครับ อืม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 
อันเนี้ยเขาไม่ไม่มีเขามีปัญหาเรื่องของความหลากหลายและความเท่าเทียมตั้งแต่ต้น
นี่อาจารย์ไม่ต้องไปไหนไกล Apple ยังออกมายอมรับว่าองค์กรเขาอะผู้หญิงน้อยไป
อืม
ออกมายอมรับเลย
คือในขณะที่ L'Oreal ไม่เคยมีปัญหานี้
ฮะ ฮะ
คือเป็นที่รู้กันว่าอ่ะ L'Oreal ประเทศไทยเนี่ยนายใหญ่เป็นโปรตุเกสก็ไม่เคยจะมีใครเดือดร้อนใจว่าโปรตุเกสหรือไม่โปรตุเกสแล้วอะไรยังไงคือไม่จำแล้วคนลืมไปด้วยซ้ำว่า
อืมอืม
L'Oreal เนี่ยฝรั่งเศส
ครับครับ
คือท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคนที่ไม่ใช่ฝรั่งเศสจะเป็นชาติไหนแม้แต่ชาติไทยก็ได้ก็สามารถขึ้นเป็นนายใหญ่ตามที่ต่างๆได้
อืม
ก็เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอารมณ์ประมาณนี้มันคือการดูแลตัวเองตั้งแต่ข้างในให้มี equality ก่อน ในมุมพวกนี้
อืม
แล้วค่อยออกไปข้างนอกในการสื่อสารด้วยงั้นอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องบอกก็คือว่าต้องเริ่มจากการบริหารจัดการข้างในก่อนจึงจะออกไปข้างนอกได้
อืม มองจากในตัวเองก่อนคือคนที่จะเคารพคนอื่นแล้วก็ให้ความสำคัญเรื่องความหลากหลายด้วยเนี่ย ควรจะต้องบริหารจัดการความเห็นแก่ตัวของตัวเองเนี่ยให้ให้ดีพอก่อน
อ๋อถูก ถูกถูกคือ
ครับ
mindset และสายตาคือ
อ่า
มันจะต้องไม่เริ่มต้นจากตัวเองต้องเริ่มต้นจากตัวคนอื่นก่อนมันถึงจะไปต่อได้นะถ้าสมมติว่าเรามองด้วยมุมอื่นอย่างเช่นแบบขอความสุขตัวเองก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ฮ่าฮ่าฮ่า
โดยที่ไม่ได้มองคนอื่นเลยอันตรายหน่อยมันจะไปหา empathy หรือการเข้าใจคนอื่นได้ยาก
อืม
ครับ
ดังนั้นวันนี้คุยกันเรื่องความหลากหลายคงไม่ใช่แค่เสื้อยืดที่ใส่ช่วงพรายมันเข็มกลัดที่ติดหรือว่าพยายามจะพูดอะไรเรื่องอ้วนๆผอมๆบ่อยๆมันมองลึกกว่านั้น
มากมายแล้วก็เป็นแค่หนึ่งประเด็นที่เอามาใช้ทำ sustainability เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทาง สหประชาชาติเองก็เปิดประเด็นไว้ตั้ง สิบเจ็ด ประเด็นแน่
ครับ
การทำเรื่องของ diversity and equality เป็นแค่ประเด็นหนึ่งเท่านั้นยังคุยกันได้ยาวขนาดนี้เลยนะครับแต่ว่าอยากให้เห็นว่ามันลึกซึ้งครับแล้วก็เผื่อว่าใครเชื่อเรื่องของความยั่งยืนท่านต้องหยิบประเด็นนี้ไปใช้ด้วย
ครับเป็นความหลากหลายทั้งสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสิ่งดีๆจากเยาวชนทำรวมไปถึงความหลากหลายที่น่าจะนำไปสู่ความเท่าเทียมอย่างยั่งยืนในอนาคตนี่คือ
ครับ
Biz Genius ในวันนี้นะครับฝากแชร์คลิปนี้กันเข้าไปเยอะๆชวนกันดูรายการของเรานะครับวันนี้อาจารย์เอกกับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ